พบกับโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์โรงเรียนเรียนร่วมระหว่างเด็กธรรมดาและเด็กพิเศษที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
นักเรียนที่มีความพิเศษเมื่ออยู่กับนักเรียนปกติ เขาจะมีพัฒนาการใกล้เคียงกับนักเรียนปกติ
อ๋ออะไรอ่ะเขาอร่อยนะ กินเยอะๆนะครับปีมือเอเอ
The Down Series เป็นคนธรรมดามันง่ายไปทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีทาง ThaiPBS
ร่วมกันทำลายกำแพงอคติให้เด็กดาวน์ซินโดรม มีความทัดเทียม และอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมได้ โดยร่วมลงชื่อสนับสนุนให้ทุกโรงเรียนได้รับชมภาพยนตร์ The Down เป็นคนธรรมดามันง่ายไป ผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เชนจ์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช เดอะดาวมูฟวี่ และติดตามชม The Down Series เป็นคนธรรมดามันง่ายไป ทาง ThaiPBS ทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที